ครับสวัสดีนะครับ ก็วันนี้ก็ จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชม คอกวัวของผมนะ ก็จะพามาดูระบบการจัดการนะครับ สำหรับ ใครที่คิดจะเลี้ยงวัวนะครับ ก็ หนึ่งก็คือหญ้าต้องมีด้วยนะครับ หญ้าฟาง มันต้องให้กินควบคู่กันไปนะครับสำหรับ คนงบน้อยนะครับ
Okay.
ก็นี่คือระบบจัดการน้ำ รดต้นไม้ก็ ไม่พร้อม ทั้งสภาพ ตอนแรกตรงนี้ก็จะเป็นน้ำเยอะนะครับ
ปัง
คือตอนนี้คือมันแห้งครับคือระบบน้ำของเราไม่ ง่ายๆคือมันไม่ผ่านนะครับ ดูครับต้นหญ้า ก็ดูแลไม่ดีด้วยนะครับดูบ้างไม่ดูบ้างครับ สภาพแวดล้อมนะครับ
ปัง
ก็หลังจากที่เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ฟางก็อัดมันเรียบร้อยแล้ว มาดูขี้ของวัวหรือมูลนะครับ มันก็จะต่างกันกับควายนะครับขี้มันเนี่ย ถ้าขี้ควายเนี่ยมันจะ เยอะมากนะครับ ต่างกันกับขี้วัวมากนะครับ ก็โดยรวมก็สภาพก็คือเหล็กหมดนะครับโครงสร้าง ก็ เหมือนดูดีครับ โครงสร้างทำเหมือนดูดี แต่ก็ อยู่ที่การเลี้ยงครับ อยู่ที่ใครเลี้ยงวัวได้อ้วนได้อันนี้นะครับ
ปัง
โครงสร้างทุกอย่างดีหมดเลี้ยง เลี้ยงไม่ผ่านเลี้ยงไม่ดีก็เท่าเดิมครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมี วัวมาผูกไว้ตรงนี้ตัวหนึ่งครับ วัวแม่ลูกนะครับยังลูกยังเล็ก
Nope.
ก็เมื่อก่อนก็ได้ขุนอยู่นะครับวัวแต่ตอนนี้คือ ฟางเป็นหลักครับ
Okay.
ถ้าเป็น ช่วง ทำนานี่ยุงเยอะครับ เพราะว่า ตรงนี้เป็น ทุ่งนาล้อมรอบนะครับ ก็ห่างไกลหมู่บ้านอยู่ ก็ฟางแค่นี้ก็ไม่ ไม่ ไม่ได้ทั้งปีครับ
Oh no!
หญ้าปกติต้อง ไร่หนึ่งสองไร่อะครับ
ปัง
ครับพามาดูหญ้าของเรานะครับ
Oh no!
ปลูกแค่นี้มันไม่พอกินแล้วครับ ถ้าไปสามสี่ไร่ดีไม่ดีสามสี่ไร่ก็ยังไม่พอนะครับ
ปัง
ก็สำหรับ มือใหม่นะครับใครที่จะเลี้ยงครับก็ หนึ่งก็ต้องพร้อมขยันจริงๆนะครับ
Okay.
ไม่ขยันจริงอย่านะครับอย่าซื้อ เหนื่อยนะครับเลี้ยงวัวไม่ใช่ไม่เหนื่อย ต้นทุนก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ดูโครงสร้างครับ เฉพาะ คอกวัวนี่ก็ เจ็ดหมื่น
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
ไหนจะวัวอีกนะครับ
ไขว่คว้าความสุขความสดใส
นี่ก็คนงาน รดน้ำอยู่นะครับ
ขอเพียงมีใครเอื้ออาทร แบ่งปันรอยยิ้ม
คือตอนนี้สภาพดินคือแห้งมากเลยครับ ครับทุ่งนา นี่ก็พนักงานของเรานะครับพนักงานฟาร์ม ผานิชรุ่งเรืองฟาร์มครับ ฟาร์มวัว ก็คนงานนี่ก็ เงิน วันละสามสี่พันนะครับวัน วันหนึ่ง
Oh no!
ฉีดน้ำอย่างเดียวครับพนักงานฟาร์ม ครับตรงนี้ก็ เป็นหญ้าอีกที่ครับที่ปลูกก็ เอาเจาะนิดเดียวนะครับ คือพนักงานฟาร์มเลยไม่ไม่ดูแลเลยครับไม่ดูแลเลย <laughs> ปกตินี่ไป ไปดูของคนอื่นเขาเนี่ยหญ้าเขาต้องพร้อมนะครับ
Oh no!
หญ้าแค่นี้นี่กินตัวเดียวก็ไม่พอนะครับนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ใครที่คิดจะเลี้ยงวัวนะครับ ถ้าไม่ใจรักจริงไม่ชอบจริงอย่านะครับ
Okay. Nope.
รักครับถึงบอก
Wow.
ฟางเนี่ย ก้อนละ สิบสามบาทครับ กี่ก้อนไม่รู้ครับ ก็ ใหญ่อยู่นะครับก้อนหนึ่ง น่าจะ เมตรเจ็ดสิบ เมตรแปดสิบได้นะครับก้อนหนึ่ง
Okay. Nope.
ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ฝากไว้เท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนี้แล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ